หลงรักเด็กนางเอกน้องปอยคอยเพื่อคอยชมอยตามอง พอเนื้อที่ให้พี่ไม่น้อง อยากจับอยากจองสีหุ่นใจ ของน้องปอย
ทำอ้อนเด็กพระเอกสอน ราม จริงหรือ มาทำซ้ำอ่อน กลัวซ่อนเด็กบ้านเล็กบ้านน้อยทิ้งให้น้องปอยต้องคอยโศ กา
ไม่ทิ้งหรอก
ลองเชื่อคำสอนรามสักหน่อย
ไม่ทำให้ปอยต้องคอยบนหา พี่ไม่หลอกอำแกล้งทำสัญญา
กลัวกินน้ำตาบนหา สอน ราม
รักนางเอกตัวเล็ก ชื่อปอย คอยเพื่อคอยไม่ขอ คุกคาม
ลองคบได้ทำไมแกล้งอำให้พูดสี่คำ
สอนรามรักปอย พอดีเลย อารยารู้หรือเปล่า
เพคะ
ดอกไม้ในอุทยานหลวงเนี่ย สวยๆเต็มไปหมดเลยแต่ว่ายังสวยสู้อารยาไม่ได้เลยนะ
ปากหวานใช่ไหมเพคะเจ้าพี่นี่พูดกับคนอื่นบ่อยหรือเปล่าเพคะ
พี่จะไปพูดกับใครที่ไหนได้เล่า อารยาเนี่ยสวยที่สุดแล้ว
ตอบไม่ทันเพคะ
เชื่อกันได้นะเนี่ย
ลองเชื่อคำสอนรามสักหน่อย
ไม่ทำให้ปอยต้องคอยบนหา พี่ ไม่ละอำแกล้งทำสัญญา
กลัวกินน้ำตาบนหา สอนราม
รักนางเอกตัวเล็ก ชื่อปอยคอยเพื่อคอยไม่ขอ คุกคา ม
ลองคบได้ทำไมแกล้งอำให้พูดเสียง
ศรรามรักปอย แอบโยกด้วย
เจอ
อยากเต้นใช่ไหม
ไหมคะ
ใช่เลยถ้างั้นเต้นเป็นเพื่อนพี่หน่อยได้ไหมอารยา
ได้ไหมคะ
พอเจอเธอแล้วหัวใจฉันก็ฟินยิ้มเธอยิ่งวันละมุนละไมตกหลุมรักเธอแล้วใจทำฉันได้ยกใจหมดฉันไม่ได้เอา
อยากจะรักกันกับฉันนั้นไม่ยากแต่กลัวยิ่งนะคนหน้าตาดีใจดำวันใจยิ่งนักกลัวเป็นคนบ้ากามว่าเธอมาทำว่าเธอนั้นแค่หยอก
แม่แก้วตาไม่ได้คบไม่แก้เหงา รักน้องสาวไม่มีเปลี่ยนใจ
เธอมาทำให้หลงให้รักแล้วก็ทิ้งกันไปพูดไกลๆฉันมีอะไรจะบอกเธอ
อะไรจ๊ะ
รักแกล้งรอแต่บอกเอาไว้เธอถ้าจับได้เจอฉันยิงกระบาล
รักไม่ได้หรอกอยากบอกกับเธอนั้นลองรักกันไม่มีวันเสียใจ
รักปลอมปลอมแต่ประจานเธอทั้งเมืองโทษที่ทำให้ฉันเคืองแค้นใจ
อย่าบอกเธอตอนนี้วันนี้รักเธอแล้วทั้งใจไม่มีวันที่รักของฉันจะเปลี่ยนไป ยกทั้งใจการดา แม่แก้วตาไม่ได้คบไม่แก้เหงา รักน้องสาวไม่มีเปลี่ยนใจ
เธอมาทำให้หลงให้รักแล้วก็ทิ้งกันไปพูดไกลๆฉันมีอะไรจะบอกเธอ
ว่าไงจ๊ะ ว่า
รักแกล้งรอแต่บอกเอาไว้เธอถ้าจับได้เจอฉันยิงกระบาล
รักไม่ได้หรอกอยากบอกกับเธอนั้นลองรักกันไม่มีวันเสียใจ
รักปลอมปลอมแต่ประจานเธอทั้งเมืองโทษที่ทำให้ฉันเคืองแค้นใจ
อย่าบอกเธอตอนนี้วันนี้รักเธอแล้วทั้งใจไม่มีวันที่รักของฉันจะเปลี่ยนไป
รักแกล้งรอแต่บอกเอาไว้เธอถ้าจับได้เจอฉันยิงกระบาล
รักไม่ได้หรอกอยากบอกกับเธอนั้นลองรักกันไม่มีวันเสียใจ
รักปลอมปลอมแต่ประจานเธอทั้งเมืองโทษที่ทำให้ฉันเคืองแค้นใจ
อย่าบอกเธอตอนนี้วันนี้รักเธอแล้วทั้งใจไม่มีวันที่รักของฉันจะเปลี่ยนไป และไม่มีวันที่รักของฉันจะเปลี่ยนไป ยกทั้งใจกันดา
ขอบคุณอีกครั้งสำหรับ